และนี่คือเซิร์ฟสเก็ตว้าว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 
แล้วพี่ทำอะไรครับเนี่ย
วันนี้เราจะมาแข่งเซิร์ฟสเก็ตกันเอาละนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะครับพี่แน่ใจแล้วเหรอว่าพี่เล่นเป็นนะ
เล่นเป็นดิ พี่ฮะดูตรงนั้นดิ
เจ็บปวดจังเลยนะ
และนี่คือเกม Roblox กับ map Epic Skate Hill Survivor to Finish ใช่ค่ะทุกคนนี่คือการแข่งเซิร์ฟสเก็ต แล้วมาดูกันนะคะว่าในวันนี้เราจะรอดหรือเปล่า
เฮ้ยอย่าชนเราดิเพื่อน
คือในความเป็นจริงอะทุกคนตอนนี้พี่กำลังหัดเล่นเซิร์ฟสเก็ตเว้ยแล้วล่าสุดคือพี่ล้มแบบระเนระนาดเลยนะคะแต่พี่ก็ไม่ยอมแพ้วันนี้เลยจะขอแก้ตัวใน map นี้ไปเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 เดี๋ยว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 เฮ้ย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 
เฮ้ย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 เดี๋ยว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 
ก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้โอ้ พี่ครับการเล่นเซิร์ฟสเก็ตที่ดีพี่ต้องมีหลักการต้องทรงตัวให้ดีกว่านี้สิครับพี่ดูผมนี่ โอเคเดี๋ยวพี่จะลองทรงตัวใหม่อีกทีนะทุกคนเมื่อกี้นี้เนี่ยมันมีลาวารอเราอยู่ข้างล่างด้วยโอ้โห แล้วเราจะรอดหรือเปล่านะคะมาลุยเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยได้อยู่ได้อยู่พี่ควบคุมทิศทางได้อยู่โอ้
โอ้เอาละค่ะจุดนี้ละ สุดยอด ผ่านเฉย แล้วไงต่อละทีนี้ โอเคค่ะทุกคนดูเหมือนว่า เซิร์ฟสเก็ตของเรานะคะมันจะเออไม่ค่อยที่จะ นิ่งเลยนะเนี่ย โอเคทุกคนทางนะคะมันยังมีไปต่อนะคะทุกคนใน map นี้นะคะเรามีเพื่อนๆมาร่วมเล่นด้วยนะคะ <laughs> ดูเหมือนว่าเพื่อนเราก็ควบคุมเซิร์ฟสเก็ตไม่ค่อยได้เหมือนกันอู้ทำไมมันถึงยากขนาดนี้เนี่ยในชีวิตจริงก็ยากแล้วในเกมยากยิ่งกว่า เอาละนะเดี๋ยวพี่จะทำการไหลลงไปแบบนี้โอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ อะไรเนี่ย
พี่ครับการเล่นที่ดีพี่ต้องส่งตัวให้ดีกว่านี้
ดูผมนะครับพี่ดูให้ดีจับตาดูให้ดีนะครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่คิดว่าเราไปพร้อมกันเลยดีกว่าเอาแล้วนะ
ไปเลยค่ะพี่ว้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งไป หายไปเฉยเลย มาค่ะทุกคนเรามาดูกันตาเราแล้วล่อนลงไปเลยตานี้พี่จะผ่านหรือไม่ ทำไมอ่ะอีกแค่นิดเดียวก็ผ่านแล้วนะ ไม่เอาแล้วเซิร์ฟสเก็ตอะหันมาเล่นโรลเลอร์เบลดดีกว่าดูล้อสวย ดูมั่นคงกว่าเมื่อกี้นี้ตั้งเยอะแถมยังมีลายให้เลือกอีกเพียบเลยเอาสีอะไรดีนะอุ้ยสีนี้ก็สวยนะทุกคนแต่ว่าตอนนี้เรายังเล่นไม่ค่อยเป็นเลยนะคะเดี๋ยวเราเอาสีพื้นฐานก่อนดีกว่านะคะทุกคนมาดูกันว่าโรลเลอร์เบลดเนี่ยจะเล่นง่ายกว่าสเก็ตหรือเปล่าว้าวดูดิพี่ใส่รองเท้าโรลเลอร์เบลดแล้วพี่ก็เต้นได้ด้วย
สุดยอดเอาละค่ะทุกคนมาดูกันดีกว่าว่าข้างในมีอะไร
โอเคทุกคนเราเข้าไปเลยดีกว่านะคะหุยมันมีอะไรบางอย่างให้เราเก็บได้ด้วยนะคะโอ้โหสุดยอดไปเลยนะทุกคนเราสามารถที่จะเก็บแล้วก็เอาไปซื้อรองเท้าโรลเลอร์เบลดแบบใหม่ได้ด้วยนะหุยตรงนี้มันมีลานอยู่นะคะลานนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเข้าไปแล้วนะคะมันก็จะหมุนติ้วแบบนี้เลยวู้ สุดยอด โอ้ยติดติดติดหุยหุยนี่ไงนี่ไงที่พี่บอกว่ามันเก็บได้นะคะทุกคนโอ้โหแสงสีเสียงที่นี่เนี่ยอลังการเวอร์วังมากๆเลยถ้าเกิดในชีวิตจริงนะคะบ้านของพี่มีลานโรลเลอร์เบลดแบบนี้เนี่ยพี่จะไปเล่นทุกวันเลยแต่ว่าที่บ้านพี่ไม่มีอะ
ถ้าไม่มีก็มาเล่นในเกมสิคะพี่เล่นได้ทุกเมื่อทุกที่ทุกเวลาแถมยังเต้นได้ด้วย
ว้าวสนุกไปเลย ทุกคนคะมันยังมีอีก map นึงค่ะ map นี้เนี่ยเป็นลานสเก็ตเลยนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งเราสามารถที่จะเล่นไปเรื่อยๆแล้วเล่นท่าได้ด้วยและที่สำคัญเลยพอเราเล่นไปเรื่อยๆใช่ปะคะเราสามารถที่จะปลดล็อกอุปกรณ์ต่างๆได้ด้วยนะคะมันเป็นกีฬา extreme ที่แบบว่าเป็นลานเล่นที่ดีมากๆเลยทุกคนโอเคเดี๋ยวเรานะคะจะเล่นสเก็ตไปก่อนแล้วกันเนาะอุ้ยอุ้ยจะลงยังไงล่ะเนี่ยจะลงยังไง
กระโดดลงไปเลยครับ
เอาละ ตอนนี้นะคะพี่ก็เดินสำรวจมานะคะมาเจอกับคุณลุงคนนี้ค่ะทุกคน <laughs> ดูเหมือนว่าตรงนี้นะคะเขากำลังพัฒนาอยู่นะ
อืมไปเล่นที่อื่นสิไอ้หนูตรงนี้ยังสร้างไม่เสร็จ แล้วตรงนี้ก็ห้ามเข้า แล้วก็อย่ามายุ่งกับบอร์ดฉันเอานี่บอร์ดเธอรีบเล่นซะอย่ามัวแต่ยืนฝอย
เฮ้ยคุณลุงแล้วลุงจะแบกบอร์ดไว้เพื่อ อ่าค่ะเดี๋ยวเราไปสำรวจสนามที่นี่กันดีกว่านะคะว่ามันเป็นอย่างไรบ้างนะทุกคนโอ้โหตื่นเต้นจังเลยนะถนนที่นี่ก็เรียบดีเหมือนกันนะคะ
ว้าวดีจังเลยไม่มีเม็ดมะขามให้ฉันสะดุด
อะไรกันเนี่ยโอ้โห อย่างใหญ่โตอะทุกคนแล้วดูนะคะมันมีราวตรงนี้นะคะให้เราเล่นท่าสเก็ตด้วย โอ้ยแต่ต้องระวังให้ดีนะคะเราอาจจะเลื่อนสเก็ตบอร์ดของเราไปชนกับรถได้ค่ะทุกคนเดี๋ยวพี่นะคะจะลองไถลขึ้นไปทางด้านบนนู้นนะแล้วก็กลิ้งลงมานะคะทุกคนเจ้าไหนมั่นใจแล้วเหรอเออมั่นใจดีเหมียว รู้ว่าเสี่ยงแต่ฉันก็จะขอลอง ในชีวิตจริงมันต้องมีอุปกรณ์ป้องกันด้วยนะทุกคนเพราะว่าอุบัติเหตุเนี่ยมันเกิดขึ้นได้เสมอเอาล่ะ เอ้ยไถลขึ้นไปอึบอึบ สุดยอดอะพี่เล่นเมื่อกี้ได้ด้วย โอเคเดี๋ยวพี่จะทำการนะคะ เล่นสเก็ตบอร์ดแล้วก็ขึ้นเนินไปทางด้านบนเลยนะทุกคนแล้วพี่ก็จะถลายลงมานะคะ <laughs> บางคนเขาก็ถลายมาทั้งตัวเลยนะเออจริงด้วยเหมียวแต่ฉันคิดว่าฉันทำได้นะ มาดูกันนะคะว่าพี่จะรอดหรือเปล่า โอเค เราจะค่อยๆเลื่อนขึ้นไปแบบนี้แล้วก็ลื่นลงมา แล้วก็ลื่นลงไปแบบนี้ค่ะทุกคน มาดูกันว่าพี่จะรอดหรือว่าจะร่วง เฮ้ยใครระวังนะเธอระวังโอเคถลายไปเลยแบบนี้ เราใช้ขาข้างซ้ายนะคะขึ้นก่อนโอ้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 ยโอ้ยเกือบล้มเกือบล้มเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอ้ยยากจริงทุกคน โอเคเอาใหม่นะคะทุกคนเราจะเอาขาเลื่อนขึ้นไปแบบนี้เอ้ยแล้วก็ มันก็จะไหลลงมาแบบนี้นะคะทุกคน โอเคแล้วก็ไหลขึ้นไปเดี๋ยวพี่นะจะถลายไปใช่ปะแล้วจากนั้นพี่ก็จะตีลังกาสิบตลบไว้ทุกคนแล้วก็ลงมาเลยมารอบนี้แหละตีลังกา โอ้โอ้ระวังนะเอาล่ะโอ้ไม่ถึงโอ้ ไม่ถึงเฉย ทุกอย่างนะคะต้องใช้การฝึกฝนนะคะทุกคนแม้กระทั่งการเล่นในเกมก็ตามทีนะคะ แม้กระทั่งการเล่นในเกมมันก็ยากเหลือเกินทำไมมันถึงยากขนาดนี้เนี่ย และใครนะคะที่ในชีวิตจริงนะคะทุกคนเล่นเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยก็เม้นแบ่งปันประสบการณ์ให้กับพี่ได้นะคะที่คอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปเลยนะคะทุกคนส่วนตัวพี่นั้น เล่นแล้วก็ล้มหลายรอบมากๆเลยนะคะ ล้มจนขาแพลงแบบสภาพตอนนี้เลยจ้า แล้วพอเราเล่นไปได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะทุกคนในเกมนี้นะคะเขาก็จะมีสเก็ตบอร์ดนะคะให้เราเนี่ยสามารถเปลี่ยน skin ได้ด้วยอย่างอันนี้นะคะพี่ก็ซื้อ skin อีโมจิมาแล้วนะคะทุกคนเนาะอย่างน่ารักเลยเห็นป่ะทุกคนข้างใต้มันจะเป็นลวดลายนะคะที่แตกต่างกันค่ะโอเคทีนี้นะคะเราก็จะยกบอร์ดให้ทุกคนได้ดูกันในตอนนี้เลยนี่เป็นไงโคตรเท่ ลายนะคะเป็นอีโมจิยิ้มอุ๊ยตายแล้วมีคนแอบมองเราอยู่โอ้ยหลอนชะมัด บรรยากาศก็เป็นใจเกินโอเคเดี๋ยวเราจะไล่ลงไปตรงนี้นะคะทุกคน ค่อยๆสไลด์ไปค่ะทุกคนโอเค เลื่อนลงได้หรือเปล่าเนี่ยเอาล่ะ
พี่คะระวังหน่อยโอ้ยเล่นยากเหลือเกิน
โอเคโอเคค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆกระดึ๊บไปทุกคน เออนั่นแหละถ้าอยากเก่งก็ต้องหมั่นฝึกฝน จะเก่งเนี่ยนะคะ ก็ต้องมีความอดทนแล้วก็ความพยายามนะคะ ทุกคนไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิดหรอก มันอยู่ที่เรานะคะ มีความพยายาม มีความอดทน แล้วก็ความมุ่งมั่นนะคะ เรามีมากเท่าไหร่นั่นเองนะคะ ทุกคน วันนี้นะคะพี่ซีก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ และถ้าใครนะคะอยากจะเล่นแบบนี้นะคะ ก็สามารถเล่นได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลย หรือว่าจะกดนะคะ พิมพ์ชื่อก็ได้นะคะ แบบนี้ถือว่าให้คะแนนเต็มร้อยไปเลยจ้า และ map แรกนะคะที่พี่เล่นไปก็คือ map นี้เลยนะคะ ทุกคน เหมือนเดิมเลยพี่จะเอาลิงก์ของ map ที่พี่เล่นทุก map นะคะ ใส่เอาไว้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยเนาะ แล้วใครอยากเล่น map ไหนก็เข้ามาเล่นกันนะจ้า วันนี้ขอตัวไปหัดเล่นเซิร์ฟสเก็ตต่อกันแล้วนะ คราวหน้าอยากให้เล่นเกมอะไรก็เม้นบอกกันนะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า